หากที่เจ้าให้มามันมีค่าสำหรับตัวไอ้ไอ้บอกเคยสิทำไรมันไอ้นี่แค่เพียงเจียมตัวก่อนทุนหัวสิมาผัวพัน โปวดยาเมื่อทิมความฝันที่อายเลยนะบอกเคยใจกับภัยทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้าผู้แสผู้สาวบอเคยสิหอวสาแต่ต้องยอมรับความเป็นจริง พื่อผู้หญิงที่ไอเห็นค่ะให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลไอดีสำหรับไอแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาไอฮักเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่ไอ้นัดมีอยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หูว่าที่เหตุแบบนี้ไอ,อ้มีเหตุผล บอกเยยใจกับใครทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้าผู้แสะผู้สาวบอกคยสิหัวใาแต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่ะ ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลใอ้ดีสำหรับไอ้แล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาไอา้ฮักเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้นั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หัวาทีเ่็ุแบบนี้อ้มีเหตุผลแค่อยากบอกให้น้องเข้าใจไอ้บอกเคยคบใครเลยคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามน เสื้อใจไอเดอไอ้ฮักเจ้าบบไดอเลีทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบอกเคยเปลี่ยนใจยังคงหักแต่น้องเสมอบอเคยละ Hi. Hey.